มารู้ความหมายของเลขสี่ว่ามีอิทธิพลอย่างไรบ้าง มีอะไรซ่อนอยู่ ถ้าใครใช้เลขสี่บ่อยๆ จะมีความหมายดังนี้ บุคลิกภาพ รูปร่างท้วม จมูกโด่ง ผิวกายขาว ใบหน้าอิ่มยิ้มง่าย ปัญญาไวอ่อนโยน เป็นมิตรเข้ากับใครได้ง่าย ตัวแทนคนที่หากินคำพูด การเขียนผู้สื่อข่าว คนหนังสือพิมพ์ บุรุษไปรษณีย์ นักหนังสือพิมพ์ สถานที่ที่ทำการไปรษณีย์ หน่วยสื่อสารห้องสมุด โรงพิมพ์ธาตุ ธาตุดิน ดินอันอ่อนนุ่ม เหมาะแก่การเพาะปลูกนิสัยคนช่างพูดขี้ตื่น เปลี่ยนอารมณ์ง่าย มิตร เป็นคู่มิตรกับเลขสองและเลขแปดศัตรู หมายเลขแปดและเลขสามกำลังดาว มีกำลังเป็น สิบเจ็ด สีเขียว สีเขียวใบไม้ลดผสมหลายชนิด อัญมณี มรกต พลอยสีเขียว สัตว์ช้าง สุนัขวัย อยู่ระหว่างอายุ สิบถึงยี่สิบ ปี อวัยวะ ท้อง ลำไส้ กระเพาะอาหาร โรคปวดศีรษะ โรคเกี่ยวกับภายในปาก ลำไส้ วัตถุรูปร่าง รูปร่างสี่เหลี่ยม หรือกากบาท ทิศทิศใต้ เป็นตัวแทนดาวพุธ